โน่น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 ป้ามิมทำอะไรนะป้ามิมทำอะไรนะ อืมปิดไม่ให้เสียงก็ได้ อืม
เออไปจบเลย
กด กดแรงแรง กดแรงแรงอึ๊บไปไปอึ๊บไม่อึ๊บ
อืม
โน่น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 ป้า
เอาตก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 
ไม่ตก โอ้
ลำนี่ลำ เห็นรองเท้าดีกว่า ใส่รองเท้าดิ
ตายเลยตกตายเลย
ยิงยิงกัด
ได้ไปแล้วไงหกสิบ
ตกไปอีกแล้ว
ยิงปุ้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 ง
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไปแล้วหกสิบเปอร์เซ็นต์
มดมดไม่ไปทางนู้นมด
นี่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  หมดก็ไม่กลัวซะแล้ว
ไม่เคยโดนจับเต็มตีนสักที จะบี้อย่างเดียวที่จะโดน
นี่
ตี ตีดิ
อย่าไปนะมด
หวาน ไม่หวานไม่ได้ค่ะ
กัด
หมีมาคนเดียวก็ไม่ได้ค่ะ
กัดมันนี่แล้ว ปึ้งปึ้ง นี่กัด กัด กัดนี่เล่นเล่นปืน
เยอะเยอะอืมอืม
นี่กัดเล่นปืน
อืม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  เฮ้ย
กินอีกแก กินอีกแก
เอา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 มาเอามาเอามาเอาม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 า เนี่ยมดเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยอืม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 
พี่ผัวน้องก็จะมีแต่ตังค์ซื้ออยู่ที่กินนั้นมา ไอ้พังนี้หมดหลายพัน
อืมร้อยบาท
ก็ออกก็ออกที่ไม่เนาะ
โดนที่ลูกออกจากคุกวะ เขาเรียกว่าถึงกำหนดมันก็ออกเองนั่นแหละ โอ้ยต้องเรียน
ไม่ออกไม่ไหว ต้องไปรายงานตัวมีปี
เขาผ่อนโทษให้อะไรให้มันก็ออกไหวถ้าเขาไม่ผ่อนโทษมันก็ออกช้านั่นแหละ ออกก็นั่นแหละ
นุ่นใครมาวะนุ่นนุ่นพี่เอเรียกพี่เอพี่เอพี่เอมาแล้วลูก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  หาจะช่วย
ไป ตก
ตรงไหนตก
เดี๋ยวก็หาไปฉีดยาใหม่แล้วนะเอ
หนาวอ่ะ ฮะ
เขาหาไปฉีดยาอีกแล้วนะ
กินยาอะไร
ฉีดยากันนะ
ไปน้ำตรงไหนเลย
ก็ไม่รู้แล้วอีหยวนไอ้ขาวแล้ว
เอาเอาเอา
นี่ชวน
อืมอืม
ไม่รู้อ่ะ
นาอยู่ทางของประดุน
ก็ลูกก็หมูนานใช้ไม่ได้ เขาก็มา
หมดจิตสุภาพมึงว่ามันไม่กินได้ไง
เสียง
ไหนอ้าก็อ้าก็
ตรงไหน
กินน้ำป่ะ
อ้าไปอ้าไป
เมื่อออกมาถึงตรงยาลายเวียดนาม เสียงเอาแงะไปไอ้ฝุ่นไม่เยอะจังวะ
ตกที่ไขมา
ตกเลยเอ
ตก หนอน หมาไว้ไม่ได้เปียกตะเลย
เอาใส่ดิใส่บุญ บุญใส่ไปข้างหน้าสิใครเขาใส่มาข้างหลังบุญดิ
ไปตามไป
บุญ
ตาม
เออ
บุญ
เออเออไปไปไป
ปล่อยหมา
อ่ะบุญบุญ
ไปไปไปสายไปสายไป
บุ
สายไป
ญ
สายไปสิ
บ
เดินุไปเดินไปเออไป
ญ ขวันล้มแน่เลย
เออเออเออไปไปสายไป
กินข้าว
บุญ
มาม่าหรือต้ม
ต้ม
จะไปซื้อไอ้นั่น
ใส่ปลาหมึกใส่ กุ้งใส่หมดทุกอย่าง
บุญ
มึงไปซื้อเหมือนทอดของที่คนที่ว่า
เออ
ใส่ข้างหน้าสิกัส ใส่ไป
เมื่อวานใช้รถทอดมาปวดฟันหมด
เหยียบเท้า
มันเอากล้วยดิบทอดเมื่อวานเนี้ย
อะไร
มันก็มาทอดตั้งหมดนะมัน
นั่นนั่นแล้ว
แต่มันตกกระป๋องไว้อีกที่หาย
เออมันเอากล้วยดิบทอดเมื่อวานก็เห็นมาออกมาตั้ง